สวัสดีครับวันนี้ก็มีของมารีวิวนะครับ ก็มีน้องคนนึงเขาอยากให้รีวิวตัวนี้นะฮะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจัดให้สักหน่อยละกันนะครับ นี่คือ MG Barbatos นั่นเองนะผมซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบเสร็จแล้วด้วย ประกอบเสร็จก่อนที่จะรีวิวอีกนะครับ ที่ผมประกอบก่อนรีวิวเพราะว่าผมต้องทำสีแล้วก็มันใช้เวลานานนะฮะแล้วก็ ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้คิดจะซื้อตัวนี้หรอก แต่ว่าผมเพิ่งรู้ว่า ทางบันไดเนี่ยเขาได้ทำเป็น Six Form ออกมาขายด้วย ก็คือมันเป็นชิ้นส่วนของร่างSix Form นะครับ ก็เลยคิดว่าซื้อมาต่อก็ได้ไหนๆมันมี ชิ้นส่วนของร่างอันนั้นให้นะฮะผมชอบร่างนั้นมากเลยนะครับ ก็ไม่คิดว่า MG จะทำออกมาจริงๆนะครับ ก็เย้ได้แล้วนะฮะสิ่งที่ต้องการ อันนี้เป็น MG Barbatos ซึ่งผมซื้อมาแค่ 1,300 มวยถูกมากเลย ซื้อมาจากร้านGundam Base Thailand นะฮะอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ก็ไปดูกันได้นะฮะร้านสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้ลด 30% นะฮะจาก 1,800 มั้งหรือ 1,300 ประมาณนั้น นี่ Gundam Barbatos MG นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวชิ้นส่วนเสริมนะฮะที่จะทำเป็นร่าง Six Form นั่นเองนะครับ มันจะเป็นกล่อง Limited นะฮะก็คือกล่องนี้ต้องสั่งแยกเอานะ คือผมมาสั่งกล่องนี้มาก่อน แล้วก็ไปหาตัวนี้มาทีหลังนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกล่องกันก่อนละกันว่าคู่มือมันมีอะไรยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวทีหลัง เพราะว่าผมเอาตัวไปไว้ ตรงไหนไม่รู้ตอนนี้ <laughs> จะต้องไปหยิบหน้าอยู่ข้างนอกนะครับ โอเค เรามาดูข้างในกล่องกันก่อน เย่ มันมีคู่มืออันเดียวนะที่จริง แต่ว่าคู่มืออันเนี้ยมันมาจากกล่อง ของตัวที่มันเป็นตัวเสริมมาให้นะฮะ มันมาจากกล่องนี้นั่นเอง คือผม แยกมันเอาไว้ใส่ในกล่องใหญ่น่าจะดีกว่านะครับ คือในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเป็นกล่องเปล่าเฉยๆนะฮะ นี่ก็จะมี มันจะมีฟอร์ม1ฟอร์ม2ฟอร์ม3ฟอร์ม5แล้วก็ฟอร์ม6นั่นเองนะครับ ฟอร์ม4ก็คือตัวร่างนี้แหละ ไอ้ร่าง เนี้ยมันคือฟอร์ม4เว้ย มันถึงได้ไม่มีฟอร์ม4ในนี้ เพราะว่าฟอร์ม4คือร่างนี้นะครับ โอเคนะ ผมแยกชิ้นส่วนจากเนี่ยเห็นปะนี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่ได้ที่ให้ในกล่องนี้มานะครับ ก็คือผมแยกมาไว้ในถุงพลาสติกนี้แล้วนะครับ คู่มือของบาบาทอสตัวนี้เนี่ย สวยมากเลยนะ คือแม่งทำโคตรดีเลยหลังๆ มันทำคู่มือกันดั้ม MG ดีมากเลยอะทั้ง HG ทั้ง MG ผมชอบมากเลยนะฮะ ที่แบบทำแล้วแบบมีโอ้โห มีแบบลวดลายมีอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่มีอย่างเงี้ย <laughs> นะโอเค จะบอกว่าโครงของกันดั้มตัวเนี้ยมันต่อยากมากนะ มันเป็นโครงที่แบบผมไม่เคยต่อกันดั้มตัวไหนที่โครงเป็นแบบนี้มาก่อนนะคือแม่งพอๆกับอีวาเกเลียนเลย แม่งโครงแบบโครงเหมือนโครงกระดูกอะแล้วก็ต่อเป็นแบบ เอาพวกชุดเกราะมาใส่เข้าไปอะโหต่อยากมากนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สองวันอะกว่าจะต่อแบบต่อโครงเสร็จอะเพราะแม่งต่อยากมากผมแบบโอ้ปวดหัว สวยไหมเนี่ยเห็นไหมโครงแม่งเป็นอย่างนี้ ต้องต่อหมดเลยนะข้างในอะมันไม่มีมาให้นะเว้ยคือมึงประกอบเองหมดเลย แล้วก็ มาดูอันนี้เป็นคู่มือของSixth Form นะครับ ก็มันจะเป็นพวกแบบ ชิ้นส่วนเสริมที่จะต้องเอามาเปลี่ยนคือเอามาเปลี่ยนได้แหละอยากทำเป็นฟอร์มไหนก็เปลี่ยนเอานะ แต่ว่า ไม่แนะนำว่าให้เปลี่ยนเรื่อยๆนะ ก็คืออยากสมมติว่าชอบฟอร์ม3ก็ฟอร์ม3ไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนฟอร์ม5ก็ฟอร์ม5ไปเลยเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเรื่อยๆเดี๋ยวชิ้นส่วนหักนะ นี่อันนี้ทีเด็ดมาก ทีเด็ดของที่ผมต้องการเว้ย ผมถึงได้ซื้อบาบาทอสมาเพราะผมชอบค้อนอันนี้มากเลยแม่งเท่มากมันแยก ออกมาเป็นใบเลื่อยได้ ชิบหายมากเลยกูทำไอ้แท่งข้างหลังหักเว้ยแล้วแบบเชี่ยชิบหายแล้วกูก็คือ ถ้ายกค้อนอ่ะไอ้นี่มันจะหลุดแน่นอนเว้ยผมเลยไม่ยกค้อนผมเลยแบบ ใส่เป็นแบบปกติเอานะฮะคือถ้ายกค้อนมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละนะ นี่ครับบาบาทอสนะฮะตัว MG ที่ผมบอกไปว่าผมประกอบแล้วก็ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตัว สีที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นรอยๆ เหมือนรอยเคอะๆดินนิดหน่อยนะแล้วก็มีพวกรอยดำๆด้วยก็คือทำสีแบบตั้งใจมากอันนี้โอ้โหทำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะโอ้โคตรภูมิใจนะ <laughs> ภูมิใจมากนะครับก็ อย่างที่บอกว่าผมทำตรงนี้หัก อันนี้เนี่ยเห็นไหมมือข้างนี้ที่ถืออยู่อ่ะคือผมเอามือข้างเนี้ยกำมันเข้าไปก็เลยไม่เห็นรอยนะครับ คือผมทำหัก ก็เลยติดกาวไปมันก็เลยเป็นท่านี้ไปเลย <laughs> คือกูเปลี่ยนท่ามันไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ค้อนไม่สามารถดึงแบบคือมันดึงได้แต่ถ้าดึงไอ้นี่หักแน่นอนก็เลยไม่ดึงดีกว่าก็เป็นสภาพนี้ไปนะครับค้อนมันหนักมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบจะถือไม่ได้ด้วยซ้ำอันนี้คือผมติดกาวมือข้างนี้เว้ยมันถึงได้ถือได้เว้ยที่จริงมันถือไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งที่ทางบริษัทบันไดเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าค้อนมันหนักแบบเพราะว่าไอตัวน้ำหนักของค้อนมันอยู่ฝั่งนี้หมดใช่ไหม น้ำหนักมันหนักมากคือบันไดน่าจะรู้อยู่แล้วว่าน่าจะทำให้พลาสติกมันเบาขึ้นมาหน่อยนะอันนี้คือแบบจัดเต็มมากเลยอ่ะถือไม่ได้ <laughs> คือแม่งถือไม่ได้ถ้าไม่ติดกาวคือถือไม่ได้นะครับก็เลยต้องติดกาวแล้วก็ต้องเป็น ท่านี้ไปเลยนะก็คือเปลี่ยนท่าไม่ได้แล้วขยับได้ไหมขยับได้นะครับตรงขาแขนขยับไม่ได้แล้วนะฮะสองข้างเลยเพราะว่าถือค้อนอยู่นะแต่ว่าขาขยับได้นะเดี๋ยวขยับให้ดูนิดนึงนิดนึงนะฮะ นี่ขยับได้นะครับแล้วก็ ขยับได้เหมือนกันข้างนี้นะฮะแล้วก็ข้างหลังมันมีไอพ่นข้างหลังก็นี่ข้างหลังนี้ผมก็ทำสีมานะฮะมันเป็นสีเทาๆออกเขียวๆหน่อย <laughs> นี่ฮะก็ขยับได้นะครับอันนี้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นปืนเนอะปืนเนี่ยไอตรงนี้มันยื่นออกมาได้นะฮะยื่นแบบยื่นข้างหน้าออกมาได้แต่ผมก็ใช้นิ้วกดเข้าไปเพราะว่า ถ้ายื่นออกมามันจะถือค้อนไม่ได้นะมันติดค้อนนะครับแต่ส่วนตัวค้อนเนี่ยเสียดายมากตรงที่ผมเปิดค้อนออกมาให้ดูที่เป็นเลื่อยไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเปิดมาเดี๋ยวหักเนอะก็เลย เป็นสภาพแบบนี้ไป <laughs> ก็อันนี้คือ Sixth Form นะร่างที่ผมชอบที่สุดของบาบาทอสเลยนะครับมันดูคัดมันดูแบบ มันดูเรียบๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันมีแค่ค้อนแล้วก็มีดาบอีกเล่มหนึ่ง ดาบอีกเล่มหนึ่งอยู่ข้างหลังนะฮะนี่ ดาบเล่มนี้อยู่ข้างหลังนะครับนี่ผมก็ทำสีเป็นสีแดงขอบๆนิดนึงนะฮะทำนิดนึง มันจะเห็นนะเห็นไหมมันมีขอบแดงๆอยู่นะ เห็นปะวะ ทำนิดนึงอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบสีมัน ไม่ค่อยสวยสีแบบสี original ที่มันให้มาก็เลยเปลี่ยนสีสักหน่อยนะครับแล้วก็ทำผมพ่นสีน้ำเงินใหม่ด้วย ที่เป็นสีน้ำเงินตรงเนี้ยเห็นไหมฮะตรงแขนเนี่ยผมพ่นใหม่หมดเลยนะครับก็เป็นสีน้ำเงินพ่นใหม่ตอนแรกสีน้ำเงินมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไงอันนี้ก็พ่นใหม่ไปแล้วนะครับแล้วก็ ที่มีพ่นสีใหม่อีกก็คือ มีตรงสีเหลือง ตรงเขา มีตรงเขาที่พ่นสีใหม่ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ ตรงข้างใน ตรงเอวข้างหน้าครับตรงเนี้ยก็พ่นสีใหม่เหมือนกันนะครับใช้เวลาในการทำสีแล้วก็ต่อทั้งหมดก็รวมหนึ่งอาทิตย์พอดีเลยนะฮะ <laughs> มี2ชิ้นที่ผมไม่ทำสีเว้ยแล้วก็ไม่ได้พ่นด้านด้วยก็คือชิ้นนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้มีชิ้นนี้มาเป็นหอกของร่างแรกที่บาบาทอสมันถือนะครับของ Fourth Form ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ของ Fourth Form ที่บาบาทอสถือแล้วก็เป็นปืนที่พวกฟอร์มแรกๆเขาใช้นะฮะแล้วหลังๆมันไม่ได้ใช้แล้วไงมันใช้ค้อนแทนนะค้อนแล้วก็ปืนตรงแขนแทนนะมากเท่มากผมชอบมากเลย นี่โอ้โห ตัวฐานซื้อแยกนะไม่มีให้ <laughs> ไปซื้อแยกเอาเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวให้ดู รอบๆนิดนึงนะฮะข้างหลังโอ้โหสวยสวยสวยไม่สวยได้ไงกูทำสีเองเนี่ยสุดยอดไหม อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายสวยๆให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับก่อนปิดคลิปนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว MG Gundam Barbatos 6 Form นะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมเลยนะฮะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับแต่คิดว่าเป็นเบเบดแน่นอนนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย